ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้าตัวนี้ครับเป็น GL240 หรือ 24 แรงพวงมาลัย power เครื่องยนต์ 3 สูบระบบหางไฟฟ้านะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับแต่ยังไม่ได้รวม slow นะครับล้อหลัง 8.3 ขอบ 24 ยางหลังใหม่นะครับ four wheel นะครับล้อหน้าขอบ 14 นะครับ ตอนนี้ใช้งานมา 800 กว่าชั่วโมงนะครับ เกียร์ PTO มีอยู่ 4 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังแต่เกียร์ถอยหลังก็คือสะบัดหญ้าออกนะครับ ตัวนี้ครับ ดึงดับตรงนี้ดับตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ control ยกวางหางแล้วนะครับ ยกหางขึ้นนะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ครับ ใส่กับ 3408 ได้นะครับ อะไรตัวนี้มีแน่นอนครับลูกทรงลูกสูบมีครบหมดนะครับ ตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ราคา 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาทพวงมาลัย power เครื่องยนต์ 3 สูบระบบหางไฟฟ้านะครับร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับย้ำนะครับมีทั้งราคาปลีกและราคาส่งครับเบอร์โทรศัพท์ 095-424-9698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับสีสันเดิมหมดครับช่วงเช้านะครับนี่ครับสีบางๆครับมีครบไฟหน้าครบนะครับนี่ครับ 165,000 บาทส่งฟรี200 กิโลนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ท้ายโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับอะไรของผมก็ยังมีเยอะนะครับหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับเพียงท่านติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 YouTube Sarot Thodsaporn TikTok และก็เลียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามท่านจะรู้ข่าวสารดีๆของ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ 095-424-9698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ GL240 165,000 บาทพวงมาลัย power เครื่องยนต์ 3 สูบระบบหางไฟฟ้านะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังไม่รวม slow นะครับขอบคุณครับ